สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีโอกาสพบเจอหลวงปู่ดูลย์ หลวงปู่ดูลย์หลังช้างหมอบครับ คมๆเลยครับเหรียญนี้ ดูชัดๆครับ ดูชัดๆ ดูแบบซูมๆ ดวงตาท่าน จมูกสวยๆอยู่นะครับ จมูกสวยๆ นี่เลย ตอกหนึ่งโค้ดอยู่ตรงข้างบนดอเด็ก แล้วก็จะมาอีกหนึ่งโค้ดอยู่ตรงทับออ่างอยู่นะครับ ตรงหางรอเรือก็จะมีเส้นแตกเหมือนเป็นเข็มเลยนะครับ ตรงปอปลาก็จะมีเส้นคมๆทะแยงลงมาหาไม้เอก ดูด้านหลังเหรียญครับ มอม้ามีใต้มอม้ามีขีดนะครับ มีขีดคมๆ แล้วก็งองูนี่ก็จะแหลมๆนะครับ จังหวัด ตัวหนังสือคมครับ คม ช้างนี่ก็ดูรายละเอียดของช้างครับ ช้างมีตา มีรอยย่น มีดอกบัวสามดอก ตรงเลขหนึ่งนี่ทะแยงยาวมาเลยนะครับ เส้นนี้คมๆ ทะลุถึงเลขหนึ่ง แล้วตรงข้างๆเลขหนึ่งก็จะมีเส้นทะลุมาถึงเลขสอง ผ่าหัวเลขหนึ่งมาถึงสันหลังเลขสอง ถึงขอบมุมเหรียญเลย ช้างน่าจะหมอบอยู่บนไม้นะครับ น่าจะเป็นขอนไม้หรือเปล่าไม่รู้นะ ขอนไม้นี่ก็จะคมๆนะครับ คม หางช้างนี่ก็จะมี เหมือนขนอยู่บนหางช้างเนี่ยคมๆเป็น แฉกเป็นแฉก ดูแล้ว สวยงามครับดูแล้วสวยงาม คมชัดดี หูเหรียญข้างบนนี่ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลย ส่วนขอบเหรียญ ขอบเหรียญนี่ก็จะเป็น ตัดครึ่งแล้วก็ฉีก เหมือน ขีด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 อย่างนี้เลยครับทั้งเหรียญเลยทั้งขอบเลย อันนี้ขอบเหรียญครับ จะมี บังคับขอบเหรียญเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ จะมีขอบบังคับขอบเหรียญอยู่ อีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เหรียญปู่ดูลย์อตุโล